สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันของวันศุกร์เนาะ ก็จะมีเล่นทั้งวัน มีลาวเช้าให้ มีดาวโจนส์ปกติให้นะคะ ดาวโจนส์ปกติ พวกแอดชอบเรียกดาวปกนะคะ ก็ที่ว่าออกตี 4 5 นาทีนะคะ พอถึงหน้าหนาวเนาะ หุ้นนะคะ สายหุ้นก็คงจะรู้อยู่แล้วละค่ะ แต่แอดก็แจ้งให้ทราบอีกทีเนาะ ว่ามันมีกี่เวลานะคะ เพราะว่า FC บางท่านก็มือใหม่นะคะ ยังไม่รู้นะคะ สิว่าอีหยัง เขาคือบ่มีเขียนในอันหม่องเฮาไปจิ้มว่าดาวปกว่าซั่น <laughs> เขาเขียนว่าหุ้นดาวโจนส์ค่ะทุกคน มันออกตี 4 นะคะ ตี 4 5 นาทีนะคะทุกคน ก็จะอย่างเงี้ยละค่ะ ก็จะเป็นเด่นเล่นทั้งวันให้นะคะ ส่วนมากจะเข้าตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นตัวรูดสายวินตาราง โอ้ วันนี้นะคะ แอดจับกระดานคร่าวๆได้ 14 กระดานนะคะ เว้าหลายๆ แอดก็เจ็บคอเนาะ <laughs> อัดคลิปหลายเจ็บคอค่ะ ขออภัยเด้อค่ะ ถ้าว่าเสียงแหบเสียงแห้งก็ได้ โอ้ยเนาะ กว่าสิอันแล้วแต่ละคลิปเนาะค่ะ อันบางครั้งก็พูดผิดพูดถูกนะคะ ก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็อัดใหม่ เปลี่ยนใหม่อัดใหม่อยู่หั่น แล้วก็แล้วแต่สิตนเจ้าของค่ะ ทุกคนเอ้ย โอ้ย บ่แม่นอันเงินสิได้มาสิได้ไปซื้อยาอมบ่เฮ้ย เอาวินนะคะ วิน 3 ตัวนะคะ วิน 3 ตัวนะคะ 14 กระดานค่ะ 14 กระดาน เอา ดีใจกับทุกท่านที่หมานเฮงปังกันนะคะ เมื่อวานนี้ก็ โอ้ย แนวทางของ เฮ้ย ขออภัยค่ะ ตอนบ่อัดคลิปมันก็บ่ง่วงนอนดอกค่ะ แต่อัดคลิปปุ๊บมันก็ง่วงนอน โอ้ย แต่ว่าง่วงนอนบ่ได้ สิไปปลูกผักชีค่ะ สิไปปลูกผักชี ตอนนี้กำลังบ้า แอดกำลังบ้าปลูกผักชีค่ะทุกคน เอานี่เด้อ นี่นะคะ 3 ตัว 14 กระดานนะคะ แตกคร่าวๆนะคะ แตกคร่าวๆ นิคง นิเค จีนชงจีนเช้า อังวี นิเควี นอยสตาร์ นิเคบ่าย โอ้ย จะเป็นหยังแตกตะพึดตะพืออยู่ค่ะ แตกตะบี้ตะบัน แตก 14 กระดาน เอ้ย ถ้าไปเก็บสถิติ ถ้าแบบว่าเรานะคะ เล่นหวยแล้วเข้าเหมือนที่เราเก็บสถิติ โอ้ย แอดคงรวยค่ะทุกคน เอา แอดเห็นอยากได้แบบนี้คักค่ะ เฮ็ดจั่งใดคือสิได้ เฮาคือสิเลือกไปถืกหวย อันนี้ไปเก็บสถิตินะคะ หวยนี้ไม่เข้าเราก็แค่ข้ามนะคะ โอ้ย แต่เวลาลงสนามจริงมันไม่ใช่อย่างนี้นะคะทุกคน หวยนี่บ่เข้าก็เสียเงินแล้ว มันบ่คือเก็บสถิติเด้เฮ้ย เก็บสถิติอันนี้บ่เข้า โอ้ อันกระดานนี่ตัวใดเข้าแน่ว่าซั่น ตัวใดเข้าเฮาก็เขียนลง <laughs> ไปเก็บสถิตินี่มันดีนะคะทุกคน พอมารวมกันแล้ว ป๊าด นี่ มโน มโนว่าเจ้าของถืก แอดมัก มัก มักเก็บสถิติค่ะ ทุกคนจะบอกว่าแอดใคร มันไม่รู้สิ มันเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ มันเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งค่ะ มักค่ะ มักนะคะ มักเบิ่งค่ะ มามโนว่าเจ้าของถืกบาดนี้ โอ๊ย บันเทิงดีแท้ โอ้ย จั่งซี้ล่ะค่ะ แอดก็หาเว้าไปให้หัวนี่ล่ะค่ะ เล่นหวยมันก็เครียดแล้วเนาะ นี่เด้อค่ะนี่ กันเบิ้ลกันหามก็เข้าเบิ้ลเข้าหามนะคะ วันนี้ก็ถือว่าไม่ปังเท่าไหร่ 34 มาแค่นี้นะคะ 7 พุ้นน่ะ ป๊าด 78 คือมาคักมาแน่แท้ 78 เฮาอยู่ไสล่ะ 78 บ่มีจักอัน มีแต่ในตารางเนาะ เอา ดีใจกับท่านที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ ทุกคน ดาวโจนส์นะคะ ทุกคน เพราะอยากสิจุดพลุตื่นขึ้นมาค่ะ เพราะว่าแอดก็ไม่ได้ลุ้นนะคะ ไม่ได้ลุ้น สงสัยต้องไม่ได้ลุ้นแบบนี้นะคะ ถึงจะปังนะคะ ทุกคน เต็มๆ นะคะ เต็มๆ ไอ้พวกตัวกันทั้งหลายแหล่นี่ไม่มาเลย พอเรากันนะคะ พอเราไม่กันเรามา โอ้ย แอดละเงิน โอ้ย แตกแล้วค่ะ ตาราง 856 แตกในรอบปีรอบเดือนเนาะ โอ้ย ข้อยละงึดละงอ อันตารางแตกแล้วค่ะ จ่มให้มันหลายค่ะ จ่มให้มันหลาย ตารางบ่แตกสามตัวเลย มื้อใดก็กินแต่กูว่าซั่น โอ้ย ขออภัยเว้าบ่เพราะเด้อค่ะ เวลาหวยออกมันก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ เอ้ย สิมาเว้าหยังคำม่วนๆ ด่ามันโลดแล้วค่ะ หมายถึงด่าหวยเด้อค่ะ <laughs> หวยออกแล้วก็ด่า ด่าเซาแล้วก็เล่นใหม่ค่ะ ประมาณนี้ โอ้ย แอดคือจับได้เบิ้ลได้หามคักแท้ทุกคน เอามาดูนะคะ สีลาวเช้าของวัน โอ้ มันบ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์ แอดก็งงเนาะ วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ 13 นะคะ 234 นะคะ 28 29 20 38 39 30 48 49 40 นะคะ อันนี้สีลาวเช้าสิเข้าบ่เนาะ 2496 380 นะคะ 234 230 294 290 384 834 830 894 890 อ้าว เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะทุกคน หุ้นดาวปกคืนนี้นะคะ <laughs> หุ้นดาวปกนะคะ กันเบิ้ลกันหามได้ 678 นะคะ เห็นบ่ เอา แอดคือลืมกลับหัว เฮ้ย เฮ้ย บ่ได้ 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 บ่ลืมกลับหัว โอ้ย ปากกาแดงแอดก็หมดเด้อ ขออภัยเด้อค่ะ โอ้ย ก็แปลงกันเอาล่ะค่ะ ตัวไผตัวมันล่ะค่ะ งานนี้ โอ้ย แอดหันมัก 36 39 แอดก็เลยสิอัด 36 39 ในตารางมีพอดีเนาะ 736 739 นะคะ โปรดอย่าถามแอดนะคะ ช่วงนี้ชอบหวยตัวไหนนะคะ แอดบ้า 736 739 ทุกคนก็ฮู้อยู่แล้วเนาะ เลขบ้านค่ะ แอดก็ตามเลขบ้านเลขรถ ช่วงนี้แอดตามค่ะ เพราะว่าเพื่อเพิ่นให้โชคค่ะ เพื่อเพิ่นให้โชคก่อนปีใหม่เนาะ นี่ล่ะค่ะทุกคน เอา 678 นะคะ 67 นะคะ 66 65 95 นะคะ 77 79 75 นะคะ 87 89 86 85 นะคะ อันนี้แอดชอบส่วนตัวนะคะ แอดจะอัดนะคะ เห็นในตารางมันมีพอดีติ๊กไว้แล้วค่ะ นี่ 36 39 แอดก็สิอัดค่ะทุกคน จัดหนักจัดเต็มมื้อแลง สามตัววินตารางเนาะ วินไปวินมาก็วินหัวค่ะ โอ้ย แอดเจ็บคออีหลีเด้อค่ะ เว้าหลายค่ะ โอ้ บ่จักไลฟ์สด บ่จักอัดคลิปเนาะ บื้ย คนอีหยังคือสมาดูแท้ค่ะ เอาเด่นนะคะ 234 26 27 28 36 37 38 46 47 48 นะคะ ในตารางให้ 247 36 98 นะคะ 234 238 274 278 นะคะ 634 638 674 678 นะคะ อันนี้ก็เลขธูปที่เราจุดนะคะ จุดตั้งแต่มื้อเนี่ยแหละ แอดจะจุดวันที่หวยลาวออก หวยไทยออกนะคะ ทุกคน นี่ก็ตามนี้เลยนะคะ เอาผู้ใดสิสมทบทุนนะคะ ค่าสมุด ค่าปากกานะคะ ค่าน้ำชง ค่าน้ำชา ค่าอิหยังก็แล้วแต่เนาะ ค่าน้ำใจก็ตามนี้เด้อค่ะ นี่ตามนี้เด้อ เพราะว่าหลายท่านคอมเมนต์ถามนะคะ แอดตอบช้าค่ะ นี่เด้อ แต่ส่วนมากแอดจะเอาไว้ในเล่นทั้งวันนะคะ ทุกคน เอาไว้ในเล่นทั้งวัน เพราะว่าเอาไว้ในอันอื่นมันรกค่ะ มันไปบ่ได้ค่ะ สมุดบ่พอ ขนาดอันนี้นะคะ ก็เหลืออยู่น้อยหนึ่งค่ะ เหลือพื้นที่อยู่น้อยหนึ่งนะคะ ทุกคน เอาเหลือแค่นี้เด้ อันสูตรอื่นบ่เห็นบ่ เต็มหมด แอดใส่กระดานให้เป็นประโยชน์คักค่ะ อันนี้สมุดปากกานั่นแหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่สนับสนุนมาเนาะ FC ก็สนับสนุนค่าสมุดปากกาเนาะค่ะ แอดนี่แล้วก็ไป แอดอะชอบไปร้านเครื่องเขียนนะคะ ปากกามีอยู่ก็ซ่าง ข้อยสิไปเบิ่งรูปแบบใหม่ เอ้า เวลาเราเขียนเลขเขียนอะไร ปากกามันโอเค มันก็มีความสุขเด้ค่ะ มันมีความสุขชนิดหนึ่ง แอดนี่ โอ้ย แอดมักหน่อยค่ะ ความสุขของแอดบ่มีบ่กี่อย่างดอกค่ะ <laughs> เวลาที่ได้อะไรถูกใจนะคะ เราจะมีความสุขกันนะคะทุกคน โอ้ย ไปแล้วค่ะ เอา ขอให้หมานให้เฮงให้ปังเด้อ แอดก็เมื่อย อัดคลิปไปนำ เมื่อยไปนำ มื้อใดเจ้าบ่เมื่อยแน่ เจ้ามาอัดคลิปนี่ว่าซั่น โอ้ย เมื่อยคู่มื้อค่ะ <laughs> เมื่อยคู่มื้อ จ่มคู่มื้อ อัดคู่มื้อหยังวะ เอาลองเบิ่งเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ เป็นเศรษฐีพันล้านเด้อทุกคนเด้อ มันสิไปหวยลาวพัฒนาบ่นี่ นี่เห็นบ่ แอดติ๊กไว้แล้วค่ะ 26 27 28 29 ติ๊กไว้แล้ว 2 นี่ 2 2 3 4 มี 4 อีกค่ะ บาดนี้ โอ๊ย ตายบ่ พวกเจ้ามี 4 เด้อค่ะ นี่มี 4 เห็นบ่นี่ นี่นะคะ นี่เห็นบ่ 36 39 นะคะ วันพุธนะคะ มันชอบมานะคะ หวยลาวพัฒนา 36 39 ติ๊กไว้แล้วค่ะ โอ้ย หวยสวยค่ะ 23 นี่ค่ะทุกคน โอ้ย แอดละมัก 23 เฮ้ย เฮ้ย เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปัง สวัสดีค่ะ เบิ่งเด้อ มันสิไปลาวพัฒนาบ่นี่